สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูขวัญนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้ครูขวัญจะมาสอนเรื่องรอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครูขวัญทำนะคะแบบฝึกหัด หกจุดสาม รอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพ ข้อหนึ่ง ครูเตรียมมอบของขวัญปีใหม่ให้นักเรียนคนละหนึ่งชิ้น แต่ละคนได้รับของขวัญดังนี้ กระปุกออมสินนะคะ จากรอยขีด กี่ชิ้นคะ ห้าชิ้นนำมาเขียนแผนภูมิค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตุ๊กตาหมี กี่ชิ้นคะ สามชิ้น นำตุ๊กตาหมีนะคะ มาแทนด้วยแผนภูมิรูปภาพ หนึ่ง สอง สาม เครื่องบินนะคะ กี่ชิ้นคะ รอยขีด สามชิ้น นำมาแทนด้วยแผนภูมิรูปภาพหนึ่ง สอง สาม ลูกบอลนะคะ จากรอยขีด หกชิ้น นำมาแทนเป็นแผนภูมิรูปภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โดยกำหนดให้ หนึ่งรอยยิ้ม แทนจำนวนนักเรียน หนึ่งคนค่ะจากแผนภูมิรูปภาพนะคะ เติมคำตอบ หนึ่งจุดหนึ่ง มีนักเรียนได้ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมีนะคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีนักเรียนได้ตุ๊กตาหมี สามคนค่ะ หนึ่งจุดสอง ถ้าครูเตรียมของขวัญไว้ให้ครบ ตามจำนวนนักเรียน แต่มีของขวัญเหลืออยู่สามชิ้นแสดงว่านักเรียนห้องนี้มีทั้งหมดกี่คน จากของขวัญที่นักเรียนได้รับไปนะคะ คนละหนึ่งชิ้น นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นักเรียนที่ได้รับของขวัญมี สิบเจ็ด ชิ้น สิบเจ็ด คนนะคะ ของขวัญเหลืออยู่ สาม ชิ้น แสดงว่านักเรียนที่ยังไม่ได้รับมี สาม คนนะคะ นำมาบวกกันค่ะ สิบเจ็ด ไว้ในใจ ยกขึ้นมาอีกสาม นับต่อไปนะคะ สิบเจ็ด แล้ว สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แสดงว่าถ้าครูเตรียมของขวัญไว้ครบตามจำนวนนักเรียน แต่มีของขวัญเหลืออยู่ สาม ชิ้น แสดงว่านักเรียนห้องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ คนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับรอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วเจอกับครูขวัญได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ